นางนางสาวนิชานันท์แสงสิริพงศ์ สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบสี่ สามสิบหก น้ำหนัก ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตร วิทยาลัยพยาบาลส่งเข้าประกวดครับ
โอ้โหพี่เลี้ยงให้กำลังใจดีมากๆเลยนะคะ
หมายเลขสอง นางสาวจิติมา ทับขวา สัดส่วน สามสิบสาม ยี่สิบหก สามสิบแปด น้ำหนัก สี่สิบแปด กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร ห้องชุดคุณเมืองส่งเข้าประกวด หมายเลขสาม นางสาวสุธิดาดวงพลจันทร์ สัดส่วน สามสิบหก ยี่สิบสี่ สามสิบหก น้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตร ห้างหุ้นส่วนจำกัดทวียนต์จำกัดส่งเข้าประกวดครับ หมายเลขสี่ นางสาวสุชาดาพันคำ สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบหก น้ำหนัก สี่สิบแปด กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร สมาคมไทยเวียดนามส่งเข้าประกวด หมายเลขห้า นางสาวฤทัยชนก สมโพธิ สัดส่วน สามสิบหก ยี่สิบสี่ สามสิบสี่ น้ำหนัก สี่สิบเก้า กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร โรงเรียนเทศบาลสี่ รัตนโกสินทร์ สองร้อย ปีส่งเข้าประกวดครับ
หมายเลขเจ็ด นางสาวกันธิดาสมจิต สัดส่วน สามสิบสาม ยี่สิบหก สามสิบหก น้ำหนัก สี่สิบแปด กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร โรงเรียนชุมชนเทศบาลสามพินิจพิทยานุสรณ์ส่งเข้าประกวด
หมายเลขแปด นางสาวพาดาชมัยจวงวิเศษ สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบสี่ สามสิบห้า น้ำหนัก สี่สิบแปด กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร ร้านจุลพัฒน์เวดดิ้งสตูดิโอ เรนูนครส่งเข้าประกวดครับ หมายเลขเก้า นางสาวนภัสเอิบอิ่ม สัดส่วน สามสิบหก ยี่สิบหก สามสิบหก น้ำหนัก สี่สิบเก้า กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร ชุมชนโพสีส่งเข้าประกวด หมายเลขสิบ นางสาววารีแช่มรำ สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบหก น้ำหนัก ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ชุมชนวัดพระอินทร์แปลงส่งเข้าประกวดครับ หมายเลขสิบเอ็ด นางสาวพิมลรัตน์จันอุ่น สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบสี่ สามสิบหก น้ำหนัก สี่สิบแปด กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร ชุมชนสีเทพทุ่งส่งเข้าประกวดครับ หมายเลขสิบสอง นางสาวกีรติกาบุญพิมพ์ สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบหก น้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร Royal Empire นครพนมส่งเข้าประกวดครับ และสาวงามท่านสุดท้ายหมายเลขสิบสาม นางสาววรดาพัฒน์คงอยู่ สัดส่วน สามสิบสาม ยี่สิบหก สามสิบห้า น้ำหนัก สี่สิบแปด กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร ห้างหุ้นส่วนจำกัดโชคชัยยานยนต์ ส่งเข้าประกวดครับ
หลังจากที่สาวงามทั้งหมดนะคะได้ เดินอวดโฉมนะคะเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ หลังจากรอบนี้ลงไปนะคะก็จะให้น้องๆลงไปพัก สำหรับชุดการแสดงนะคะ ขั้นนะคะระหว่างที่คณะกรรมการกำลังกำลังให้คะแนนนะคะแล้วก็รอประกาศ หกคนสุดท้ายนะคะที่จะเข้ารอบแล้วก็ตอบคำถามนะคะ สำหรับชุดการแสดงที่ท่านจะได้รับชมนะคะวันนี้ก็ยังมีชุดการแสดงจากโรงเรียนนครพนมวิทยาคมด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้สาวงามทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะเชิญน้องๆลงไปพักได้เลยนะคะ ในรอบต่อไปนะคะหลังจากที่ชมชุดการแสดงจากโรงเรียนนครพนมวิทยาคมเสร็จแล้วนะคะ เราจะมีการประประกาศรางวัล
กระทงครับ
กระทงทั้งสองประเภทนะคะ ตอนนี้คณะกรรมการเริ่มใส่แว่นตาแล้วก็หันหน้าหันซ้ายหันขวาแล้วนะคะ
ซึ่งสาวงามแต่ละท่านนะครับสวยงามกันทั้งนั้นเลยครับ
ใช่ค่ะในปีนี้อย่างที่ได้บอกไปนะคะเราเลือกสาวงามที่สวยที่สุดนะคะมาวนเวที
สวยที่สุด ครับ
นางนพมาศในงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในปีนี้ค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับ กว่าเราจะเฟ้นหาได้นะครับนางงามแต่ละท่านนะครับ
พี่เลี้ยงนางงามนะคะตอนนี้ก็ให้กำลังใจที่หลังเวทีนะคะ หน้าเวทีก็มีนะคะ หลายๆท่านอาจจะกำลังลุ้นในใจนะคะว่าเอ๊ะที่เดินมาสองรอบเนี่ยขึ้นมาสองรอบแล้วเนี่ย ใครน่าจะเป็น ผู้ที่ได้รับรางวัลทั้งหกรางวัลในวันนี้นะคะ
ใช่แล้วครับ ทุกคนก็คงจะมีหมายเลขในใจที่ จะได้รับรางวัลหรือว่ามงลงในวันนี้เองครับ
ค่ะมงจะลงที่ใครนะคะวันนี้เราก็ต้องรอรับชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
หูลูกตาค่ะ วิวทิวทัศน์และน้องเบนนะคะ เป็นคนนครพนมน้องเบนดีใจเป็นอย่างมากที่ได้เกิดเป็นคนนครพนม และนี่แหละค่ะน้องเบนจะสื่อให้ทุกคนเห็นว่าการมาเที่ยวในวันลอยกระทงเที่ยวที่จังหวัดนครพนม ในแอปพลิเคชันต่างๆแอปพลิเคชัน TikTok ให้คนที่ต่างชาติหรือว่าต่างจังหวัดได้มาพบเห็นแล้วก็อยากจะมาเที่ยวที่จังหวัดนครพนม ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ท่านต่อไปนะคะ ให้น้องเลือกหมายเลขเลยค่ะ
ขอเลือกหมายเลขหนึ่งค่ะ
หมายเลขหนึ่งนะคะ คำถามมีอยู่ว่า ให้บอกข้อดีของกระทง ที่ทำจากวัสดุธรรมชาติมาหนึ่งข้อ ทวนคำถามอีกครั้งหนึ่งนะคะให้บอกข้อดีของกระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติมาหนึ่งข้อค่ะ
ค่ะสำหรับข้อดีของกระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาตินะคะคือหนึ่งค่ะสามารถหาได้ง่ายค่ะทุกๆบ้านก็สามารถสามารถหาได้ง่ายค่ะเพราะทุกๆบ้านเป็นทุกบ้านปลูกต้นกล้วยนะคะเพราะฉะนั้นเป็นวัตถุที่หาได้ง่ายที่สุดค่ะถ้าเราจะใช้พลาสติกในการลอยกระทงมันจะสามารถเป็นขยะนะคะแต่ว่าถ้าเราใช้ต้นกล้วยนอกจากจะเป็นสิ่งที่หาได้ตามธรรมชาติเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและยังเป็นสิ่งที่ประดิษฐ์ครั้งแรกเมื่อสมัยกรุงสุโขทัยด้วยค่ะ นับตั้งนับว่านางนพมาศคนแรกที่ประดิษฐ์กระทงนั้นประดิษฐ์เมื่อสมัยสุโขทัยซึ่งกระทงที่ประดิษฐ์ครั้งแรกคือกระทงที่ทำจากดอกบัวค่ะและนี่แหละค่ะคือสิ่งที่ดีเพราะว่านี่คือธรรมชาติค่ะธรรมชาติของเรานะคะเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปค่ะและน้องทรายก็อยากจะฝากสามข้อให้กับจังหวัดนครพนมนะคะหนึ่งก็คือ Amazing ค่ะ Amazing นะคะสังเกตได้จากนี่เลยค่ะพญาศรีสัตนานคราชนะคะที่มีที่นี่ที่เดียวค่ะสองนะคะ สองก็คือ Think Big ค่ะ Think Big นะคะต้องขอขอบคุณท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่านพ่อเมืองพ่อแม่เมืองที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างเช่นประเพณีลอยกระทงในวันนี้ที่ทำให้น้องทรายได้มารักษาสืบสานและต่อยอดให้อยู่คู่กับลูกหลานชาวคนไทยสืบไปค่ะสามนะคะสามก็คือ happy ค่ะที่นี่เปรียบเสมือนดินแดนแห่งความสุขตั้งแต่น้องทรายเดินเข้ามาเจอพ่อแม่พี่น้องยิ้มและทักทายน้องทรายรู้สึกอบอุ่นหัวใจมากๆเลยค่ะเสน่ห์ไทยงามมารยาทเสน่ห์ชาติงามวัฒนธรรมขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ น้อง ถามแล้วนะคะอ๋อ กำลังโชว์ยิ้มอยู่นะคะเรียกคะแนนกับคณะกรรมการนะคะ น้องคนต่อไปนะคะเหลือหมายเลขสองหมายเลขสี่หมายเลขห้าและหมายเลขหกค่ะ
หมายเลขสองค่ะ
หมายเลขสองนะคะ คำถามมีอยู่ว่า คุณคิดว่าการประกวดนางนพมาศมีความสำคัญหรือมีประโยชน์อย่างไร ทวนคำถามอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณคิดว่าการประกวดนางนพมาศมีความสำคัญหรือมีประโยชน์อย่างไรค่ะ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ นางนพมาศนะคะ นพนะคะหมายถึงการไหว้ มามาศนะคะหมายถึงน้ำคือ ผู้ที่กราบไหว้แม่น้ำนะคะ นางนพมาศนะคะเป็นทูตนะคะที่แสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมประเพณีของวันลอยกระทงนะคะน้องใบเตยเห็นว่านางนพมาศมีความสำคัญนะคะ ซึ่งจะเป็นการจัดประเพณีวันลอยกระทงทุก ทุกๆปีนะคะ เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะ ให้อยู่กับเราชั่วลูกชั่วหลานค่ะ และวันนี้นะคะน้องใบเตยก็อยากขอบคุณเทศบาลเมืองนครพนมนะคะ ที่จัดเวทีประกวดนางนพมาศให้น้องใบเตยได้มาแสดงความสามารถในวันนี้และสืบทอดวัฒนธรรมต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องนะคะ หมายเลขต่อไปเลยนะคะเหลือหมายเลขสี่หมายเลขห้าและหมายเลขหกค่ะ
ขอเลือกหมายเลขหกค่ะ
หมายเลขหกนะคะ คำถามมีอยู่ว่า แหล่งน้ำคือปัจจัยหลักให้มีการลอยกระทง คุณจะบอกคนทั่วไปอย่างไรให้นึกถึงความสำคัญของแหล่งน้ำ ทวนคำถามอีกครั้งหนึ่งนะคะ แหล่งน้ำคือปัจจัยหลักให้มีการลอยกระทง คุณจะบอกคนทั่วไปอย่างไรให้นึกถึงความสำคัญของแหล่งน้ำค่ะ
ค่ะคำถามนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ ความสำคัญของแหล่งน้ำนะคะ อย่าลืมค่ะว่าคนเราไม่สามารถขาดน้ำได้ ใช้อุปโภคและบริโภคในทุกๆวันเลยค่ะ และแม่น้ำนะคะยังมีประโยชน์อีกหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งมีสัตว์น้ำในในแม่น้ำ รวมถึงให้ผู้คนสามารถใช้ประกอบอาชีพคมนาคม เป็นต้นไปเป็นต้นได้ค่ะ แล้วก็แม่น้ำนะคะ หากขาดน้ำน้องปอเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนจะต้องอยู่อย่างลำบากอย่างแน่นอนค่ะ มนุษย์เราสามารถขาดอาหารได้แต่ไม่สามารถขาดน้ำได้ค่ะ และแม่น้ำยังมีออกซิเจนที่ช่วยให้เราหายใจได้ มีความสดชื่นร่มเย็น ค่ะ ก็ <laughs> น้องปอก็ตื่นเต้นนิดนึง แต่ว่าน้องปอทำเต็มที่มากๆเลยนะคะ วันนี้ยังไงก็ขอบคุณค่ะ
ค่ะหมายเลขต่อไปเลยนะคะเหลือหมายเลขสี่กับหมายเลขห้าค่ะ
หนูเอาหมายเลขห้าค่ะ
หมายเลขห้านะคะ หมายเลขแห่งความอารมณ์ดีนะคะ คำถามมีอยู่ว่าคุณอยากลอยกระทง ไปกับกระทง เพราะเหตุใด ทวนคำถามอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณอยากลอยอะไรขออภัยนะคะคุณอยากลอยอะไรไปกับกระทงเพราะเหตุใด
ค่ะ กิ๊กนะคะ ถ้ากิ๊กจะลอยกระทง กิ๊กขอลอยสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตในที่ผ่านมานะคะ ที่รู้สึกว่าทำให้ตัวเองไม่มีความสุขค่ะ ก็อยากให้ลอยไปกับแม่น้ำค่ะ ขอบคุณค่ะ
สั้นๆได้ใจความนะคะสำหรับสาวงามคนที่หกนะคะก็เหลือคำถามหมายเลขสี่นะคะ คำถามมีอยู่ว่า หากคืนวันลอยกระทงห้ามจุดพลุดอกไม้ไฟ เราควรสร้างสีสันให้คืนลอยกระทงนี้ด้วยอะไรดีทวนคำถามอีกครั้งหนึ่งนะคะหากคืนวันลอยกระทงห้ามจุดพลุ ดอกไม้ไฟ เราควรสร้างสีสันให้คืนลอยกระทงนี้ด้วยอะไรดีค่ะ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามนะคะสำหรับน้องเข้านะคะข้าคิดว่าการที่เราจะลอยกระทงให้มีสีสันเราก็แค่แต่งชุดไทยแต่งชุดผ้าพื้นเมืองเข้าร่วมกิจกรรมทางจังหวัดจัดให้กิจกรรมนี้เราสามารถสืบสานวัฒนธรรมและประเพณีให้อยู่ยิ่งยืนยาวนานได้เองค่ะ เราสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ทุกๆประเพณีวัฒนธรรมค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านได้ฟัง คำตอบนะคะจากสาวงามทั้งหกท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราจะให้สาวงามทั้งหกท่านนะคะเดินให้คณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้ยนต์โฉมอีกหนึ่งรอบนะคะ ในระหว่างนี้นะคะที่เดินยนต์โฉมอีกหนึ่งครั้งนะคะคณะกรรมการก็จะให้คะแนน แล้วเราก็จะ ทำการตัดสินนะคะช่วงนี้ช่วงสุดท้ายนะคะยิ้มสวยๆนะคะให้คณะกรรมการเราได้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สำหรับการประกวดนางนพมาศในวันนี้นะครับผู้เข้าประกวดนะครับที่ได้รับรางวัลนะครับจะได้รับถ้วยรางวัลพร้อมกับเงินสดนะครับ และสำหรับคนที่ได้ รับรางวัลนางนพมาศจะได้รับมงกุฎด้วยนะครับ รางวัลที่นางนพมาศนางนพมาศได้รับนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศครับจะรับเงินสดจำนวน หนึ่งหมื่น บาทครับ และนางนพมาศที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับรับรางวัลเงินสดจำนวน แปดพัน บาทครับ สำหรับนางนพมาศที่ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับสองนะครับจะได้รับเงินรางวัลจำนวน ห้าพัน บาท ผู้เข้าประกวดที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามครับก็จะได้รับรางวัลเป็นเงินสดจำนวน สี่พัน บาท สำหรับนางงามที่เข้าประกวด ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สี่จะได้รับเงินรางวัลเงินสดจำนวน สามพัน บาท และ รางวัลขวัญใจมหาชนเทศบาลเมืองนครพนม ได้รับเงินสด เป็นรางวัลจำนวน ห้าพัน บาทครับ
ค่ะสำหรับเงินรางวัลนะคะแล้วก็ของของขวัญนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะท่านวันเพ็ญกุลตั้งวัฒนานะคะ
ครับ
แล้วก็ ท่านประมวลขันตีนะคะที่สนับสนุนเงินรางวัลแล้วก็ของขวัญนะคะให้สาวงามที่เข้าประกวดนางนพมาศในงานประเพณีลอยกระทงประจำปี
เข้าประกวด
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในปีนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
ค่ะหลังจากน้องๆเดินครบเสร็จแล้วนะคะจะให้น้องๆลงไปพักนะคะเพื่อที่จะให้คณะกรรมการของเราได้ให้คะแนนแล้วก็รวมคะแนนนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องๆขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอเสียงปรบมือให้สาวงามทั้งหกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้แก่หมายเลขสามค่ะ นางสาวสุทธิดาดวงบนจันทร์ห้างหุ้นส่วนจำกัดทวียนต์ส่งเข้าประกวดนะคะ และก็รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะ ก็คือหมายเลขสี่นะคะ นางสาวสุชาดาพันคำจากสมาคมไทยเวียดนามส่งเข้าประกวดนะคะ ขอเรียนเชิญท่านวัฒนศักดิ์เจียวิริยบุญญารองนายกเทศมนตรีเมืองนครพนม มอบรางวัลให้กับนางนพมาศเทศบาลเมืองนครพนม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำหรับรางวัลชนะเลิศนะคะ จะได้รับเงินรางวัลจำนวน หนึ่งหมื่น บาท ถ้วยรางวัลสายสะพายและมงกุฎนางนพมาศนะคะ ซึ่งในปีนี้เราได้รับ มงกุฎนะคะ สนับสนุนจากนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมค่ะ เชิญคุณแม่วันเพ็ญคุณตั้งวัฒนานะคะ ใส่มงกุฎให้สาวงามด้วยค่ะ นางนพมาศในปีนี้หลายท่าน น่าจะบอกว่าตรงใจและก็อยู่ในใจนะคะ
สำหรับนางงามทุกท่านนะครับคุณยุ้ยครับเราจะเห็นได้ว่าทุกท่านสวยงามกันทุกคนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ละคนสวยทุกคนแต่มีเสน่ห์แล้วก็ไหวพริบปฏิภาณไม่เท่ากันนะคะ
ใช่
มีความคิดความเห็นที่แตกต่างนะคะ ฉะนั้นก็ดุลพินิจของคณะกรรมการ
คณะกรรมการครับ
นะคะ ที่ให้คะแนนในวันนี้ เรียกได้ว่าทุกรางวัลนะคะ คณะกรรมการของเราปวดหัวทุกรางวัลเลยนะคะ ลำบากใจทุกรางวัลนะคะ เดี๋ยวบันทึกภาพอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้วยรางวัล พร้อมเงินสดจำนวน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เหมาะสมและคู่ควรนะคะ สวยงามมากๆค่ะ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะ ก็คือหมายเลขสี่นางสาวสุชาดาพันคำนะคะ จากสมาคมไทยเวียดนามส่งเข้าประกวดนะคะ ค่ะเชิญน้องหมายเลขสี่นะคะ ที่หน้าเวที และขอเรียนเชิญท่านอุบลรัตน์ชัยพานิชรองปลัดเทศบาลเมืองนครพนม เป็นผู้มอบรางวัลให้กับสาวงามนะคะ รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งในวันนี้ค่ะ ขอประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับแม่ฝนพ่อกึ่มนะคะมารับน้องเลด้าด้วยนะคะที่หลังเวทีนะคะ คุณแม่ฝนกับพ่อกึ่มนะคะติดต่อรับน้องเลด้าได้ที่หลังเวทีค่ะ ค่ะหลังจากที่มอบรางวัล รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะขอเรียนเชิญคณะกรรมการทุกท่านนะคะร่วมบันทึกภาพร่วมกันกับสาวงามนะคะ ขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารของทางเทศบาลเมืองนครพนมทุกท่านด้วยนะคะบันทึกภาพร่วมกับสาวงามที่ได้รับรางวัลทุกท่านด้วยค่ะ ก็ต้องขอบพระคุณนะคะสำหรับรางวัลนะคะเงินรางวัลจากคุณแม่วันเพ็ญคุณตั้งวัฒนานะคะคุณแม่ประมวลขันตี